มามัดผมเร็วไปมัดผมกันเร็วมา มามัดผมกันเร็ว เออวิดีโอยายไม่สวยเลยวะ มามัดผมเร็ว
เดี๋ยว
มามัดผม
ยืน
มามัดผม
นาโนเดี๋ยวหัวทิ่ม เดี๋ยวย่าจะหัวทิ่มลงไปทับตัวเองอ่ะ
เออ
ไม่ใช่ว่าไอ้นี่อ่ะ
มัดผมเหมือนยายนี่มัดผมเหมือนยายนี่เห็นไหมมัดผมเหมือนยาย สวยไหม ฮะ อ้าว มัดผมกันค่ะคุณผู้ชมมัดผมกันค่ะ
ดื้อ เด็กขี้ดื้อ อ่ะ
ใครขี้ดื้อ
มีหางหน่อยอ่ะ
นาโนเหรอนาโนขี้ดื้อเหรอ
มีหางหน่อยอ่ะ
ใช่เหรอ
เหมือนยายป่ะโอ้ยเหมือนยายเล
นาโนไม่ได้ขี้ดื้อนะย่าเหมือนยายเปล่าเหมือนยายเปล่าหัวหยิกเหมือนกันหรือเปล่า
ย
ใช่ไหม ใช่ป่ะใช่ป่ะ
จะดูไหมเนี่ย
ทำหน้าอะไรอย่างนั้น
อ่ะไปเก็บ
ดูใครในโทรศัพท์ใครในโทรศัพท์
ไปเก็บ ไปเก็บนะ เช้าเดินถือหวีไปเอาไปเก็บไป
เช้ามาอยากจะสวย
ไปเร็ว
เหรอ อยากสวยเหรอคะ วันนี้มาเจอเราสองคนค่ะ มาเจอเราสองคนค่ะเอาไหน นี่ ใครเนี่ยคนนี้คนนี้คือนั่นคือใครคนนี้คือใครคนนี้คือใครนาโนหรือเปล่า
ไม่เอาไม่แลบลิ้น ไม่เอาแล้วไม่ต้องหวีแล้วเดี๋ยวหลุด
อืม เอาหวีผมให้ยายเติมสวยให้ยายอ่ะหวีผมให้ยายนะหวีผมให้ยาย
ไปไปเก็บไป
หวีดิ หวีให้ยายหน่อยลุงไม่เอาเหรอ ไม่เอาเหรอ
มันเขามาขึ้นตรงนี้ตรงนู้นขึ้นไม่ได้เดี๋ยวตก
ไปไปขึ้นไปกินขึ้นไปกินดีๆไปเร็วไปขึ้นทางนี้ไป
หวีไปเก็บก่อน มาเดินขึ้นตรงนี้ลูก งั้นขึ้นไม่ได้งั้นขึ้นเดี๋ยวหมอนกิ้งพลิกหงายท้อง
เร็ว <laughs> โอ้ยเด็กดื้อเอ้ย
เขาไม่ข้ามเขาเดินอ้อม ขึ้นมา
จะไปไหนเด็กดื้อจะไปไหนบ้านมืด บ้านมืดมองไม่เห็นนาโน ติ๊กปักติ๊กปัก เด็กดื้อค่ะหนูชื่อนาโนเด็กดื้อค่ะบอกสิ
ดื้อป่ะ
ใช่ไหม เด็กดื้อป่ะคะ ไหนนาโนเด็กดื้ออยู่ไหนโอ้ยนอนไปเลยกูนอนไปเลย นอนด้วยดิ ตัวเองให้เขานอนตัวเองให้เขานอนด้วย ไอ้เองไอ้เองไอ้เอง ไอ้เองให้เขานอนด้วยดิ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  แกล้งเด็ก แกล้งเด็กมีความสุข สวัสดีคุณผู้ชมกันเร็ว
นอนเลยเดี๋ยวนอนหมอนด้วยเดี๋ยว
สวัสดีค่ะคุณผู้ช
ลุก ขึ้นหัว
ม
นอนนอน
คุณผู้ชม คุณผู้ชมค่ะ คุณผู้ชมค่ะ นาโนเป็นสาวแล้วค่ะ
Everything sounding like A.
เฮ้ยเฮ้ย อายไหมล่ะกินนมเหรออายไหมอายไหมอายไหม ประจานเด็กกินนมเลยอายไหม อายไหมคะ หนูชื่อนาโนค่ะ มากินนมนอนกันเถอะ ไปแล้วนะยายไปแล้วนะ ยายไปแล้วนะ ไปป่ะไปกับยายป่ะ ไปกับยายป่ะลูกไปเที่ยวกันป่ะไปดูหมา ไปดูเหมียวไปป่ะ เหมียวเอ้ย เหมียวเอ้ย วันนี้นาโนลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอนาโนใหม่นะคะ เจอนาโนใหม่นะคะบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะคุณผู้ชม บ๊ายบายยัง โอ๊ยไปแล้วเด็กไม่พูดด้วยไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะส่งจุบ จุ๊บจุ๊บเอ้ยหอมหน่อยคิดใจคิดใจคิดใจทีนึงกัน มาคิดใจ อืมชื่นใจจังเลยวันนี้ลาไปก่อนนะเด็กไม่คุยด้วย